ครับ สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้นะครับผมจะมานะครับ สอนเช็คเครื่อง นะครับผม สอนเช็คโทรศัพท์มือถือของเราว่า เป็น Android อะไรนะครับ เครื่องรองรับ Android เก้า ไหม นะครับ วิธีเช็คนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่านะครับ อ่า แล้วก็ทำการเลื่อนไปที่ เอ่อ ตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ว่าเป็น Android เท่าไหร่นะครับ ให้ดูตามนี้เลยนะครับ อ่า เวอร์ชัน Android ของผมนะ ก็เป็น Android เจ็ด นะครับ อ่ะ แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกัน บางรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่บางรุ่นก็เหมือนกัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการสลับไปที่มือถือเครื่องผมนะครับ ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ ตัว วาย ห้า นะครับ อ่ะ มา สลับไปก่อนนะครับ มา แล้วก็ทำการดูตรงนี้นะครับ ดูที่การตั้งค่าตรงนี้ นะครับผม วิธีดูเนี่ยมันก็ ดูได้ง่ายๆนะครับ อ่า แล้วก็ทำการ มาที่ระบบนะครับ อ่า แล้วก็ทำการไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นี่ก็จะเจอตรงนี้นะครับ อันนี้ของผมเป็น Android เก้า เนาะนะครับ อันนี้ส่วนเครื่องเก่านี้เป็น Android เจ็ด นะครับ อ่า แล้วก็ทำการ มาตรวจสอบการ เอ่อ อัปเดตนะครับ มาเรามาตรวจสอบการอัปเดตระบบนะครับ ว่าเครื่องนี้เป็นเวอร์ชัน Android ปัจจุบันหรือเปล่า นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ ตรวจตรวจหาการอัปเดตนะครับ กดเข้ามา อ่า เดี๋ยวเครื่องนี้ที่หลังก่อนนะครับ มันจะขึ้นว่าไม่มีการอัปเดตนะครับ ส่วนอีกเครื่องนึงนะ เครื่องของผมก็คือเครื่องนี้เลย นี่ นี่ครับ เครื่องนี้เลยนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าหนึ่งครั้ง นี่นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนหาระบบนะครับ ไปที่การอัปเดตซอฟต์แวร์ นะครับ มันก็จะหมุนติ้ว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 ให้เรากำลังตรวจสอบขึ้นแบบนี้นะครับ มันอาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เราก็ทำการ ซอฟต์แวร์ของคุณทันสมัยแล้วนะครับ ให้กดที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย นะครับ ถ้าใครใช้รุ่นเหมือนผมเนี่ยให้กดตรงนี้นะ บางรุ่นบางยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะทำการอัปเดตให้นะครับ เวลาจะเข้าแอปอะไรก็ตามเนี่ยธนาคารแล้วมันขึ้นว่าให้อัปเดต Android เก้า นะครับ แสดงว่าอันนี้เครื่องเก่านะครับ อันนี้เราต้องมาตรวจสอบที่การอัปเดตก่อน นะครับ ถึงจะเข้าใช้งานได้ นะครับ โอเค ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องเอ่อน็อตเลอค่านะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนแล้วเนาะ นะครับ ไปฉลองกันเลยนะครับ สวัสดีครับ